จากศึกดวลเซิร์ฟเวอร์ครั้งก่อน ทำให้ผมสายฟรี No สอง แพ้จานเจมส์ซึ่งเป็นสายฟรี No หนึ่ง และเป็นท่านอาจารย์ของผม สำหรับคลิปนี้เราจะมาแก้แค้นอาจารย์เจมส์กัน ไปดูได้เลย ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะทุกคน อันนี้เป็นคลิปแบบเฉพาะกิจเลยนะ ก็เป็นระหว่างเต๋าเช vs จันเจมส์นะครับทุกคน เออ มาดูกันมาดูกัน ว่าจะเดือดแค่ไหนนะ ไปเลยละกัน เออเต๋าเช vs จันเจมส์ครับผม มาให้ผมเปิดแอนิเมชันแบบมันๆนะทุกคน ก็คือการเจอกันในศึกดวลข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแซ่ฟาทลายภูเขาจาเจมเปิดมาใส่โกก็คือผมสิบห้าล้านครับผมกาโลไล่ขวนไปคันๆนะผมแล้วเกวินไล่เตะไปสามแสนนะผมเคนโตะไล่โจมตีมานะครับผมเป็น passive ไล่โจมตีและแซ่ฟาทลายภูเขาคืนไปเท่าไหร่ครับผมแปดแสนสามจากการไล่โจมตีและปืนใหญ่ศูนย์สลายก็เหมือนกันนะผมไม่เข้านะทุกคน แล้วคืน super telekinetic เปิดไปก็คือการเป็นไล่โจมตีนะผมแล้วก็มือมีดขุนนรก สับไปที่แถวล่างนะหกล้านเป็นการไล่โจมตีเหมือนกันทุกคนไล่โจมตีหกล้านอ่ะเออ แล้วก็คือ super kinetic จานเจเปิดกลับมาผมสองล้านแปดกาโลไล่ขวดไปที่เกริวกันซุปครับผมเกวินไล่เตะกาโลผมครับผม แล้วก็กาโลจู่โจมมาที่ โจซีผมครับติดอีกาอยู่นะครับผมยังอึดอยู่นะโจซีแถวหน้ายังมีอีกาคอยรับ damage ครับผมแล้วก็เกวิน stun ไปครับผม stun สองสยองขวัญครับผมใส่เกริวกันซุปนะ แต่ถ้าจะมี passive ของโกเคสึหรือเปล่าที่รับ stun หรือไม่ก็ไม่ใช่นะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าสู่โกเคสึผมเตะคืนมาแซฟาทลายภูเขาสิบล้านครับผมอือหือเกวินเกือบไปหลุมครับผมมือมีขุมโลกซัดไปที่แถวล่างของจานเจนอีกแปดล้านสามครับผมแล้วก็กาโลไล่ขวดไปที่เคนโตะครับผมคือจัดทีมคล้ายกันมากครับผมยกเว้นเกวินกับบาคุกันครับผมแล้วก็กาโลผมไล่ขวดไปที่โจซีครับผมแปดล้านสามแสน damage อื้อหือล่วงไปแล้วครับผมติดไม่ดับนะทุกคน โอเคแล้วก็กาโลไล่ขวดไปที่ โจซีต่อครับผมสามล้าน damage นะทุกคนอืมเคนโตะตีธรรมดาครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันครับผมโอ้สนามแลนบิดจานเจครับผม แล้วก็เป็นการไล่โจมตีหรือเปล่าจานเจมีไหมไม่มีครับผม โอเคเข้าสู่ turn ที่สองครับผมแซฟาทาลายภูเขาเตะมาโอ้โหดอกยี่แปดล้านครับผมเกริวกันซุปผมไปหวันโอ้โห เกริวกันซุปไปหวันครับผมเคนโตะไล่ ulti ครับผมแล้วก็แซฟาทลายภูเขาแบบไล่ ulti ครับผมเจ็ดแสนครับผมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ปืนใหญ่สูซาหลายครับผมแบบไล่ ulti ครับผม แล้วก็มือมีขุมนรกดอกนี้ไล่ ulti ไปเจ็ดล้านสามผมเกวินไปหวันยังครับผมเกวินดับไปแล้วครับผมแล้วก็คือ super kinetic จานเจเปิดกันมาสี่ล้านสามแสน damage ครับผมแล้วก็เกวินไล่เตะไปที่กาโลผมครับผมแล้วก็กาโลจู่โจมมาที่โจซีผมเท่าไหร่ครับผมห้าล้านหกแสน damage ยังไม่ร่วงครับผมติดไม่ดับครับผม แล้วก็ เตะวายุสลาตันซาตันสองสยองขวัญครับผม stun ไปที่โกเคสึ กับโจซีแต่โกเคสึมีล้างซาตันนะครับผม เออไป passive ไปทุกคนแล้วก็ปืนใหญ่สูญสลายจานเจมส์ซัดกลับมาสามแสนหกนะทุกคน แล้วกาโร่เขาไล่ข่วนกาโร่ผมนะก็ยังอีกาจานเจมไม่ตายนะสนามแรกมีผมไปแล้วแล้วก็เป็นการไล่โจมตีจากพลังแฝงนะครับผมแล้วก็แซฟาทลายภูเขาเป็นการไล่โจมตีจากพลังแฝงนะครับผมหนึ่งล้านหกเก้าแสน damage ปืนใหญ่ศูนย์สลายเป็นการไล่โจมตีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ไล่โจมตีอยู่ดีนะมือมีขุนนรกสับไปที่เกวินเจ็ดล้านโอ้โหลงไปหวั่นแล้วทุกคนเอาวะและอันนี้ผมขอเตะคืนบ้างเอ้าไปเตะแถวกลางทำไม บั๊กก่อนเนี่ยโอ้โหแต่ไม่เป็นไรอีกาจันเจมตายไปแล้วผม แล้วก็มือมีดขุมนรกผมซัดไปที่แถวบนของจันเจมผมโจซีไปหวั่นนะผม แล้วก็กาโลจู่โจมนะผมไปที่ เกริวกันซุปอือหือสามล้านนะผมเพราะหลอดเลือดมีแค่นั้นยังไม่ไปหวั่นนะทุกคน โจซีเตะธรรมดาใส่กาโลครับผมแล้วก็เกริวกันซุปจันเจมล่วงนะผมไปหวั่นแล้วครับเออ เข้าสู่ turn ที่สามครับทุกคนแซฟาทลายภูเขาจานเจมเตะมาที่โกเคสึผมแบบอือยังไม่ตายทุกคน ยังยืนไหวอยู่ยี่สิบกว่าล้านทุกคนแล้วก็แซฟาทลายภูเขาผมเตะคืนไปหาจานเจมมั้งครับผมเป็นการไล่โจมตีจากโกเคสึและสามแสนเก้าครับผมแล้วปืนใหญ่ศูนย์ซาลายครับผมเออแล้วก็มือมีดขุมนะลกครับผมซับไปที่หัวโกเคสึสี่ล้านครับผมเป็นการไล่โจมตีนะแล้วกาโลจู่โจมใส่โจซีผมแปดล้านสองโอ้โหล่วงแล้วครับผมโจซีผมแซฟาทาลายภูเขาคืนไปเจ็ดล้านครับผมใส่ โอเคสึจานเจมแล้วก็มือมีขุนรถสับไปที่หัวกาโลสี่ล้านเก้าครับผมแล้วก็ไล่ขวนไปสามล้านแปดครับผม ใส่จานเจมแล้วก็กาโลผมจู่โจมใส่โกคิสึจานเจมสิบห้าล้านนะผมติดไม่ดับไปแล้วครับผมแล้วเคนโตะเข้าไปตีธรรมดาแล้วก็กาโลไล่ขวนกาโลห้าล้านสองครับผมโอเคเหลือสี่ต่อสองเอาวะเกแขนจานเจว่ะทุกคนไม่รู้จะชนะว่าแซ่ฟ้าไทยภูเขาจานเจซัดจะมาสิบเอ็ดล้านหรือเปล่าครับผมเตะ โกเคสึผมยังไม่ตายนะโอ้โห จอเตือนเลยโกเคสึผมไล่โจมตีใส่กาโร่ไปทุกคนสามแสนแปดแล้วก็มือมีขุมนรกไล่สับไปดอกนี้สี่ล้านเก้าครับผมกาโร่ไปหวั่นแล้วครับผมเอาเลยครับเหลือโกเคสึตัวเดียวแล้วแซ่ฟ้าทลายภูเขาผมเตะไปหกล้านหนึ่งครับทุกคนแล้วก็บาคูสั้นมือมีขุมนรกปิดงานไหมอือสับไปสี่ล้านเก้ายังไม่ปิดงานนั้นทุกคนกาโร่ลูกรักจู่โจมไปจังหวะนี้สิบห้าล้านนะผมล่วงไหมโอ้โหยังไม่ล่วงจันเจมจะอึดไปไหน เข้าสู่ turn ที่ห้าครับทุกคน เซฟาทลายภูเขาจานเจมเตะกลับมาที่โกคริสซี่ผมสิบเอ็ดล้านครับผมยังยืนไหวอยู่ครับผมเคนโตะไล่โจมตีไปครับผมแล้วก็แซฟาทลายภูเขาเต๋าเชก็ไล่โจมตีไปเป็นศูนย์
見くびるなよ。見くびるなよ。
damage ครับผมเพราะติดโล่ยังไม่เข้าครับผมแล้วก็มือมีขุมนรกบาคูซันดอกนี้สับไปสี่ล้านเก้าจากการไล่โจมตีนะทุกคนแล้วก็แซฟาทลายภูเขาของจริงอยู่ตรงนี้เตะไม่เข้าโอ้โหติดโล่
見くびるなよ。
แต่อันนี้ดอกนี้ต้องเข้านะแซฟาดไอ้มือมีดผมล็อกสี่ล้านเก้า สับหัวไปผมแล้วก็กาโลปิดงานไปลูกรักบึ๊บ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  สิบห้าล้านครับทุกคน แบบตึงๆอ่ะเออตายไปสองตัวนะสำหรับทีมผมนะเออ แบบโอ้โหสุดจัดทุกคน มันมากนะเจอจานเจมนะครับ เออ โอเค คลิปนี้ก็แบบเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันระหว่างแบบผมเจอกับจานเจมนะทุกคนพลังทีมหลักของจานเจมอยู่ที่สามสิบสองล้านนะครับผมส่วนของผมก็อยู่ที่ประมาณถ้าทีมเอา พี วี พี ที่มาสามสิบสองล้านเท่ากันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรทุกคนก็เป็นการชิงชัยกิลระหว่าง C Cosmic กับกิลกูโดนตบล้านะครับผมเออ ก็เป็นรอบสี่ทีมนะครับ ก็อย่าลืมเป็นตัวนี้เป็น ไอ ดี เซิร์ฟสี่ร้อยแปดสิบหกนะทุกคนก็คือรีบเข้าอัดคลิปเลย ก็เชียร์กิวเราไปอยู่แล้วครับผมเราเชียร์กิวเราอยู่แล้วนะ เออเราเชียร์กิวเราอยู่แล้วนี่นี่นี่ เออน่าจะได้เข้าชิงกับยูนิเวิร์สนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปไฮไลท์สั้นๆนะผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และนี่เป็น ไอ ดี สายฟรีนะทุกคน เป็นตัวหลัก ไอ ดี สายฟรีเติมศูนย์นะครับผมเออ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ